นายุ่งมาเยือนมาแล้วนายุ่งมาเยือน ส่งเสียงด้วยแล้วมาแล้วนายุ่งมาเยือน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้ายุ่งมาเยือนนะครับได้มาเยือนอ่าสนามฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอลนครราชสีมา เอฟ ซี หรือว่าสวาทแคทนะครับเราจะมาฟังเสียงจากท่านประธานสโมสรนะครับท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลนะครับพูดถึงความมั่นใจในปีนี้ในศึกดิวิชั่นหนึ่งว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าเพื่อที่จะก้าวสู่ขึ้นไปสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปีหน้าฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ได้หรือเปล่า
เราก็คิดว่าเราก็พร้อมเต็มที่นะครับ
ครับ
ปีนี้เราก็จัดกระบวนทัพ เพื่อที่จะ สู้ศึก ในฤดูกาลนี้ดิวิชั่นหนึ่งนี้นะครับเต็มที่นะครับ
ดิวิชั่นหนึ่ง หรือ ครับ อ๋อครับ
เห็นว่าเราก็ได้จัดเชิญนักกีฬานักเตะเนี่ย
ครับ ครับ
มาร่วมทีมเราใหม่หน้าใหม่เราเยอะ
หน้าใหม่หน้าใหม่เยอะหลายท่านเลย
หน้าเยอะทั้งยี่สิบกว่าคนนะครับนะฮะ
อ๋อเห็นเห็นว่าเพิ่งจะเซ็นสัญญานักเตะจากต่างประเทศมาสองคน
ครับก็
ล่าสุดเลย
ต่างประเทศก็มีทั้งบราซิล
บราซิลครับ
แล้วก็ทางจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสวัสดิ์แคทของเราจบฤดูกาลที่อันดับที่แปด
ครับ อันดับที่แปด
ปีนี้ฤดูกาลนี้สิบสามเอ่อสองพันสิบสอง สองพันสิบสามนี่ตั้งใจเลยว่าจะจบ
เราตั้งตั้งใจอย่างน้อยให้อยู่ในหนึ่งในสามนะครับพยายาม
หนึ่งในสาม
ครับครับ
เพื่อที่จะเลื่อนชั้นไปเล่น
ข้ามมาอยู่ในในใน
ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกอ๋อโอเค
ครับครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับ
ครับเต็มที่เลยปีนี้
ครับ ครับครับวันนี้เราก็
อุ่นเครื่องกับ
อุ่นเครื่องกับชลบุรีครับ
อ่าชลบุรีเอฟซี
ครับครับ
นะครับจะเอานักเตะใหม่ที่ ได้เซ็นสัญญามาใหม่ลงสนาม
ก็ลงลงลงทุกครั้งทุกครั้งที่เรามีอุ่นเครื่องกับที่ผ่านมากับจาก
วอร์มเลย
บี อี ซี
ครับ
จากเมืองทองเราก็ลงนะครับครับครับ
อ๋อ
เราพยายามให้ลงทุกตัวนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ได้สัมผัส
ครับ
ได้ทดลองฝีมือ
อ๋อได้ทดลองทีมกันเลย
ครับครับครับเพื่อจะจัดระบบทีมเวิร์กให้เราให้ให้มันดีขึ้นนะฮะ
อ๋อ แล้วแล้วขออนุญาตถามอีกสักสองคำถาม ถ้วยลีกครับหรือว่า เอฟ เอ ครับ หวังไว้บ้างไหมปีนี้
ผมคิดว่า เราก็คงจะส่งเข้านะแต่ว่าเรื่องถ้วยนั้น เรายังไม่คาดหวังมากนัก
ครับท่านผู้ชมครับยังถ่อมตัวอยู่เหมือนเดิมครับยังถ่อมตัวไม่ยอมไม่ยอมรับความจริงว่าต้องหวังอะไรไว้สักอย่างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว <laughs> ก็ก็เดี๋ยวฟังเสียงท่านอีกทีอ่าสำหรับบอกแฟนแฟนบอลสวาทแคทนะครับว่าให้ช่วยเชียร์ยังไง
ครับต้องขอบคุณชาวแฟนคลับของสวัสดิ์แคททุกท่านนะครับที่กรุณาให้กำลังใจทุกครั้งที่มีการแข่งขันทุกครั้งนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็หวังว่าปีนี้ก็คงจะได้รับกำลังใจกำลังแรงเชียร์จากแฟนๆด้วยดีเช่นเคยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณล่วงหน้า
ครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงจากท่านประธานสโมสรนะครับว่าท่านมีความ พร้อมขนาดไหนนะครับสำหรับแฟนๆสวาทแคทนะครับปีนี้เชียร์กันได้เต็มที่นะครับสำหรับน้ายุ่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นายุ่งมาเยือนมาแล้วนายุ่งมาเยือน ส่งเสียงด้วยแล้วมาแล้วนายุ่งมาเยือน